จริงๆคนที่ใช้ MU-X จะจัดทรง road นะฮะต้องการความนุ่มหนึบต้องการความ firm ตัวนี้แก้ปัญหาได้ทุกจุดนะฮะ สวัสดีครับมาอีกแล้วฟ้าเจริญยางยนต์เช่นเคยที่เดิมดินแดนแห่งการแต่งรถโอ้โห มากันเต็ม step อีกแล้วกับนี่สุดในรุ่นได้ข่าวมาว่าสุดในรุ่นคันนี้กับ Isuzu Mu X Phantom สีขาวแพงสุดในรุ่นโอ้โหแต่แพงยังไม่พอลูกค้าไงลูกค้าบอกว่ามีอะไรแพงๆใส่อีกไหมโอ้โหอันนี้ก็จัดเต็มให้ดีครับกับชุดล้อยางช่วงล่างโอ้โหมีท่อเทอร์อะไรเต็มระบบเต็ม step เลยกับ MU-X แพงที่สุดในรุ่นโอ้โหได้เรียกตัวท็อปแหละตัว Phantom โฟร์ Wheel สีขาว ได้ข่าวมาว่าราคารถนี่หนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทนะเกือบล้านเจ็ดนะทอนรู้สึกจะทอนหลักพันนะคันนี้ สุดขนาดไหนเดี๋ยวมารอชมว่ามาเดิมๆแบบนี้เดี๋ยวกลับแบบไหนเดี๋ยวรอชมเลยกับทีมงานฟ้าเจริญยางยนต์รับรองหน้าไม่งอคอยไม่นานอะไรนะสไตล์สไตล์ประมาณนี้แหละเลนจะบรรพันหน่อยเห็นรถจัดชุดใหญ่ๆในใจมันเต้นใจมันสั่นไงว่างั้นเดี๋ยวเรารอชมกับชุดใหญ่ๆแบบนี้ สักครู่เดียวครับกับ MU-X สองพันยี่สิบสี่ Phantom โฟร์ Wheel โอ้โหนี่คันแรกเลยนะสีขาวได้เพิ่งได้ทำกับ Phantom ส่วนใหญ่จะเจอแต่สีเทาลัมโบรับรองหล่อแน่นอนเดี๋ยวมาดูในอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างแป๊บเดียวครับจัดของก่อนนะ เตรียมของอย่างรวดเร็วทันใจไวเหมือนโกหกโอ้โหไหมแป๊บเดียวมาพรึบเต็มมาตาศึกว่างี้มันทางของผม MU-X นี่มันทางของผมจริงๆของครบจบที่เดียวเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้จัดอะไรบ้างเต็มระบบขนาดไหนแล้วของที่เลือกใช้เป็นอะไรเดี๋ยวติดตามผมมาเลยนี่ตามมามาเลยครับโอ้โหบอกเลยว่าเต็มคาราเบลกับชุดนี้มาดูก่อนนะล้อยางนะครับเรามั่นใจในแบรนด์นี้กันอยู่แล้วใครที่มาหาเราในส่วนใหญ่เลือกใช้แบรนด์นี้กันทั้งนั้นเพราะอะไรถึงต้องเลือกแบรนด์นี้ล้อหนึ่งเป็นล้อแบรนด์แท้สองล้อเป็นล้อคุณภาพมาตรฐานโอ้โหบอกเลยว่าปฏิเสธไม่ได้ชั่วโมงนี้กับล้อ vagewheel โคตรเฟี้ยวใครใส่ออร่าออกทุกคันบอกเลยฮะอันนี้มาในโมเดลที่มีชื่อว่า Vf ศูนย์ สี่ เอส ยู วี โอ้โห ลายฮิตสะกิดใจสาว แต่คันนี้ฮะลูกค้าบอกว่าขอแบบดุดันบ้างนะครับ เป็นล้อสี Black Flash ดำด้านนั่นเองนะฮะ กึ่งเงากึ่งด้านไม่ด้านและไม่เงาจนเกินไป พอดีพอดีเลยออกมาประมาณสีแบบนี้นะฮะ เขาเรียกว่าสเปคนี้ฮะเป็นสเปคขอบ ยี่สิบ นิ้วนะฮะกว้าง เก้า นิ้ว ออฟเซ็ตบวก สิบห้า โอ้โห โคตรหล่อ สเปคพอดีเป๊ะกับ MU-X นี่บอกเลย ใครซื้อ MU-X เลือกสเปคนี้ไม่ผิดหวังจริงๆนะฮะ แล้วยาง โอ้โห เลือกยางอะไรล่ะครับ โจทย์ที่ได้มานี่อยากจะได้สุด ชั่วโมงนี้ล้อ Vagewheel ก็ต้องกับยาง Toyotires นะครับ ตัวนี้เป็นยางตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ เป็นยาง Toyotires เอ ที สาม ทำไมถึงบอกตัวใหม่ล่าสุด เพราะว่าปีที่แล้วมีมาแล้ว ปีก่อนนู้นมีมาแล้ว แต่ว่าเป็นตัวหนังสือดำนะครับ ตอนนี้ปี ยี่สิบสี่ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด มีทั้งขาว มีทั้งดำในตัวเดียวกัน เขาเรียกว่ายางไฮบริด โอ้โห ได้หมดนะฮะ นอกก็ได้ ในก็ได้ หญิงก็ได้ ชายก็ดี แฮะนะครับ นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะ สำหรับคนที่ชอบดำก็เอาด้านดำออกนะฮะ นี่ลักษณะยางด้านดำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบขาวก็มีขาวให้เลือกครับ สลับเข้าสลับออกได้นะฮะ เราดูแลจนคุณพอใจนะครับ วันนี้ใส่ดำไป วันหน้ามาใส่ขาวก็ได้ วันนี้ใส่ขาวไป วันหน้ามาใส่ดำก็ได้ เราดูแลให้นะ ล้อยางนะครับ ยาง ยังพูดไม่จบ ยางนะครับ ที่เลือกใช้เนี่ยเป็นสเปค สองหกห้า ห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราทำการโหลดด้วยช่วงล่าง เดี๋ยวมาคุยเรื่องช่วงล่างต่อนะครับ ลักษณะของยางก่อนดีกว่านะครับ คนที่เลือกใช้ยางดอกใหญ่ๆแบบนี้ ยาง เอ ที All Terrain แบบนี้ บางคนสงสัยว่ามันดังหรือเปล่านะครับ ยางมันมีเสียงไหม แล้วมันจะแข็งกระด้างไหมกับรถ พี พี วี ที่ต้องการความนุ่มนวลแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากเลย พูดภาษาชาวบ้านไม่ต้องทฤษฎีเยอะ ยางอันนี้ก็คือเหมือนยางธรรมดาติดรถนั่นแหละ แต่ว่าทำดอกออกมาให้หล่อให้โหดขึ้น ลักษณะ ยางอารมณ์ยางก็จะเป็นแบบเดิมหมายความว่าขับนุ่มขับนวลเหมือนเดิม แต่ว่าได้ความดุดันของดอกยางที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องกลัวความแข็งกระด้าง ไม่ต้องกลัวเรื่องเสียง เพราะออกดอกยางเนี่ยออกแบบมาสำหรับ ตอบโจทย์ในลักษณะที่ผมพูดมานะครับ อ่า ล้อยางก็จบกันไปนะครับ เซตนี้หล่อๆ ใครเลือก MU-X มาอย่าลืมมาใช้ตัวนี้นะจ๊ะ เพราะว่า MU-X มันทางของผมนั่นไงนะฮะ เรามาดูช่วงล่างกันต่อนะครับ ช่วงล่างตัวนี้จะเป็นเซตที่ผมฮิตที่สุดกับชุด MU-X นี่ฮะ เป็น Happy MU จริงๆ คนที่ใช้ MU-X จะจัดทรงโรดนะครับ ต้องการความนุ่มหนึบ ต้องการความ firm ตัวนี้แก้ปัญหาได้ทุกจุดนะฮะ ชุดที่เราเลือกใช้นะครับ จะเป็นชุด Profender Queen Series หลัง Piggyback นะครับ หน้านะครับจะมาพร้อมสปริงแบบนี้นะ บางคนถามว่ามีเซตอื่นไหมก็มีนะครับ แล้วแต่ฟังก์ชันที่คุณอยากได้แล้วกัน ในการเลือกใช้โช้คนะครับ อย่าถามว่าอะไรดีกว่าอะไรนะครับ เราต้องถามตัวเราก่อนว่าเราชอบรถออกมาอารมณ์ไหน เดี๋ยวผมจะจัดเข้าไปให้เข้ากับอารมณ์ของผู้ใช้รถนั้นๆดีกว่านะครับ แต่ชุดฮิตที่ลูกค้าเขาสะกิดมานะครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลย ที่บอกนะฮะ หน้าเนี่ยจะมาพร้อมสปริงนะครับ เป็นชุด Queen Series สามารถโหลดได้นะครับนี่โดยการสไลด์กระบอกนะครับสไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้นะครับมันจะไม่เสียค่า K สปริงอ่านะครับและสามารถปรับได้อีก สิบหก ระดับแข็งอ่อนนี่นะครับปรับตรงนี้ได้ สิบหก ระดับนะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังนี่จะเป็น piggyback มาพร้อม sub tank แบบนี้นะฮะตัวนี้สามารถปรับได้ แปด ระดับนะครับนี่นะฮะปรับได้นะอยู่ในรถสวยงามเลยสเปคอย่าลืมกันนะครับสำหรับคนที่ชอบโหลดก็ต้องใส่สเปคโหลดแบบนี้นะครับเพื่อตรงรุ่นนะครับขับจะไม่กระด้างขับจะไม่มีผิดอารมณ์นะครับนี่ผิดอารมณ์ด้วยและสมอารมณ์หมายว่างั้นนะฮะ ส่วนระยะความสูงหลังใช้เป็นสปริงเป็นตัวกำหนดนะครับอันนี้เป็นสปริงโหลดนะครับเป็น progressive จากค่าย Profender นะครับสามารถเลือกระยะโหลดได้นะครับ หนึ่งจุดห้า กับ สอง นิ้วนะครับตามที่เราเคยรีวิวกันมาแล้วนะครับถ้าเราอยากโหลด สอง นิ้วเราใส่แค่นี้พอนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดคนอยากใส่ หนึ่งจุดห้าอ่าเราจะมีอะแดปเตอร์ตัวนี้สำหรับคนที่ใช้ หนึ่งจุดห้า นิ้วอ่าเธอลงไปแบบนี้นะครับความสูงก็จะได้ หนึ่งจุดห้า นิ้วอ่าถ้าถอดออกก็จะเป็น สอง นิ้วนะในด้านหลังนะครับส่วนในด้านหน้าก็สามารถปรับสไลด์กระบอกได้เลยในในตัวระยะตัวนี้นะครับอ่าสูงต่ำได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใน Isuzu เนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งครับที่มองข้ามกันไม่ได้เลยกับระยะ camber ล้อหน้านะครับเวลาโหลดลงมาแล้วเนี่ยล้อค่อนข้างจะแบะเลยทันทีโดยสัญชาตญาณของรถเขาเอง <laughs> นี่สัญชาตญาณเป็นนิสัยสันดานของเขานั่นแหละ <laughs> ไม่ไม่ใช่ขอโทษนะครับไม่ได้หยาบคายแต่พูดกันแบบภาษาชาวบ้านแหมเตรียมจะบอกแต่เปิ้ลแม่งพูดไม่เพราะเลยไม่ใช่แบบนั้นนะฮะคุยแบบสนุกสนุกนะอ่ะด้านหน้าเนี่ยมันบอกว่าปุ๊บมันโหลดปุ๊บมันแบะเลยแล้วแก้ปัญหาล้อแบะมันมีด้วยกันสองวิธีอ่านะครับวิธีที่หนึ่งง่ายๆประหยัดเลยแต่ไม่ค่อยสวยงามนะครับก็เลยไม่ค่อยนิยมนะฮะสำหรับตัวรองกันแบะก็จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับเอามาต่อปีกนกให้มันยาวขึ้นนะครับรถก็จะแก้แบะได้อ่าแต่ว่าใส่มาแล้วโอ้โหดูดิล้อยางขนาดนี้โช้คขนาดนี้ควรจะไปใส่ Atomizer แบบนั้นมันจะไม่เข้ากันไงมันจะไม่ได้ full set ไงเราก็เลยมีตัวนี้อ่าทาง Profender ออกแบบมาแล้วนะครับเป็นปีกนกปรับองศานี่สำหรับโหลดโดยเฉพาะนะฮะนี่นะลักษณะของเขาสวยงามนะครับปีกนกก็จะยาวขึ้นออกมาทำให้ล้อตั้งตรงนะเพิ่มมุมตั้งศูนย์ได้มั่นคงยิ่งขึ้นแม่นยำมากขึ้นนะครับนี่ Profender นะครับเป็นแบรนด์พรีเมียมเลยนะครับต้องใส่ตัวนี้อีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็นะครับระยะของกันโคลงก็มีผลเหมือนกันในการขับขี่นะครับนี่เราก็จัดให้นะครับทั้งหน้าทั้งหลังแบบพรีเมียมพรีเมียมเลยออกแบบมาได้สวยงามนะครับสามารถตั้งได้ปรับระยะได้นะฮะมันสามารถตั้งได้ปรับระยะได้ตัวนี้นะนะครับก็เฟี้ยวๆกันไปนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดี เต็มประสิทธิภาพของช่วงล่างเขาจริงๆนะครับนะนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลยังไม่หมดนะยังมีอย่างหนึ่งนะครับที่ลูกค้า request มาก็คือ เรื่องของอัตราเร่งนี่นะฮะ เราจัดให้นะครับลูกค้า request มาเป็นท่อ เจ ที ซี ไทเทเนียมโอ้โหรอๆแบบนี้นะครับปลายไทเทเนียมสีรุ้งๆแบบนี้สวยๆวัสดุเป็นสแตนเลสเงาแบบนี้อ่าโลโก้ของแท้แน่นอนนะครับ เจ ที ซี นะนะครับพร้อมติดตั้งให้เราก็มีบริการนะครับสำหรับ MU-X นะครับหรือรุ่นอื่นๆสนใจสอบถามติดต่อได้ที่ฟ้าเจริญยางยนต์นะครับอ่า เห็นไหมว่าเซตแบบนี้ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ มีมีสั่งเบรกไว้เติมเบรกอีกแต่ว่าของยังไม่มารอสักครู่นะครับ เซตนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูทรงว่าที่เราพูดมาทั้งหมดทั้งมวลใส่เราเป็นรถแล้วเนี่ยมันจะหล่อแบบไหนออกมาเป็นยังไงสำหรับคนที่ใช้ MU-X นะครับตั้งแต่ สองพันยี่สิบ ขึ้นไปเซตนี้ตรงรุ่นหมดทุกตัวบอกเลยว่ามาได้นะครับฟ้าเจริญยางยนต์รับรองมันทางของเราไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าเราทำเกือบทุกวันนะครับ MU-X ถูกใจใช่เลยฟ้าเจริญยางยนต์อย่าเริ่มอย่าเพิ่งกดผ่านไปไหนเดี๋ยวรอคันนี้เสร็จก่อนว่ารอแค่ไหนรอชมนะจ๊ะฟ้าเจริญยางยนต์ครับผม ส่งงานครับผมนี่กับ MU-X โอ้โห สองพันยี่สิบสี่ Phantom ตัวแพงที่สุดในรุ่น โอ้โห ใส่ของเทพๆทั้งนั้นนี่จบหล่อแบบนี้เลยรถสีขาวทรง หนึ่งจุดห้า หน้าหลัง โอ้โหทรงก็ออกจะประมาณนี้นะครับ กับช่วงล่างชุด Profender Full Set เป็น Queen Series Piggyback ปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโค้งปรับระยะพร้อมเรียบร้อย มีความหล่อกับท่อ เจ ที ซี เพิ่มแรง แรงเหยียบแรงบิดเขาเรียกอะไรนะ เพิ่ม torque เพิ่ม speed นะครับแรงขึ้นมานิดนึงแหละท่อช่วยได้บอกเลยแล้วก็เสียงไม่ดังนะครับ กับท่อรุ่นสมัยใหม่แบบนี้ใส่กับรถ พี พี วี แบบนี้ไม่ต้องกลัวเสียงว่าจะดังนะครับ ไม่ดังใส่สวยงามนะครับ เพิ่มอัตราเร่งนะครับ แล้วก็ส่วนล้อนะครับยางนะครับใส่เป็นล้อเวก Vf ศูนย์ สี่ เป็นล้อ Flow Forming นะครับ นวัตกรรมแบบรีดขยายน้ำหนักเบานะครับประสิทธิภาพความแข็งแรงเหนือกว่าล้อเดิมแน่นอนนะส่วนยางก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดจาก Toyota Open Country เอ ที สาม นุ่มหนึบเงียบแต่ดอกโหดดุดันแบบนี้นะตัวหนังสือขาวๆแบบนี้วันไหนเบื่อขาวแบบนี้อยากจะได้ดำก็มาให้เราสลับได้นะครับได้สอง character หรือว่ายางไฮบริดนั่นเองนะนะครับส่วนรถนะครับเป็นรถตัวสีขาวแบบนี้นะครับคุมโทนล้อสีดำนะครับ ก็ล้อยางช่วงล่างครบเบ็ดเสร็จมีท่อมาพร้อมเรียบร้อยกับสเต็ปนี้นะฮะรับรองลูกค้าถูกใจแน่นอนกับรถหล่อๆกับ m ิ X Generation ใหม่ล่าสุด กับรถตัวท็อปๆแบบนี้ลูกค้าสนใจใช้รุ่นนี้อยู่ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ฟ้าเจริญยางยนต์นะครับร้านเราอยู่แยกสวนสมเด็จปากเกร็ดนนทบุรีนะครับมีสาขาเดียวไม่มีสาขานะครับ ก่อนจะไปนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยครับช่องกำลังเจริญเติบโตนะฮะแล้วก็มาพบกับรถนะครับที่เรารีวิวหลากหลายรุ่นนะครับหลากหลายแนวทางนะครับติดตามช่องเราได้ครับวันนี้แดดร้อนยืนนานไม่ได้ครับเดี๋ยวละลายสไตล์ไอศกรีม <laughs> นะวันนี้ลาไปก่อนฟ้าเจริญยางยนต์นะครับนึกที่ไหนไม่ออกบอกใครไม่ได้มาหาเราฟ้าเจริญยางยนต์จบแจ่มแน่นอนครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ